สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องมาดามจินอีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาทำนะคะหม้อไฟค่ะ หมูจุ่มนะคะวันนี้ค่ะ วันนี้อากาศเย็นๆหนาวๆแล้วค่ะ เริ่มหนาวๆแล้วค่ะ เราก็จะมาทำเนื้อจุ่มกันกินนะคะ จิ้มจุ่มนะคะ อันนี้น้ำจิ้มค่ะ ก็จะมีข้าวคั่วพริกป่นนะคะ หอมซอย ลูกโดดค่ะ น้ำปลาผงชูรส มะนาวนะคะ ปรุงรสค่ะ น้ำซุปเราก็จะมี รสดีนะคะ กับต้มน้ำรสมีข่ามีตะไคร้นะคะ ต้มขึ้นค่ะ น้ำซุปเราค่ะ อันนี้ก็หั่นเองเลยนะคะ มาเพื่อนๆแก้หนาวนะคะ ฝนตกรินๆค่ะ เข้ากับบรรยากาศมากเลยนะคะ มีวุ้นเส้น มีผักเยอะแยะเลยค่ะ ผักบุ้ง ผักกาด ผักโหระพาค่ะ ใส่วุ้นเส้นลงไปค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ หนาวๆเราต้องแก้ด้วยร้อนๆค่ะ ซดน้ำร้อนๆ เอาหมูลงไปเลยค่ะ จุ่มไม่ทันเราก็ต้มเลยนะคะ ใส่หม้อต้มเลยค่ะ โอเครอให้สุกก่อนนะคะ น้ำยังไม่เดือดเท่าไหร่เลย เยอะมากเลยค่ะ มันจะหมดไหมคะเนี่ยเพื่อนๆ มาเด้อ มาช่วยกันกินเด้อค่ะเด้อ เตาเราเล็กมากเลย เริ่มเดือดแล้วค่ะ นี้หมักเองนะคะ หมักรสดี หมักด้วยน้ำโซดา แล้วก็ไข่ด้วยค่ะ สูตรเรา ไข่ไป2 ใบ รสดีผงชูรสนิดหน่อย ตามด้วย แอลกอฮอล์นิดหน่อยค่ะ หอมขึ้นมาแล้วค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ อย่าลืมเอาไปทำทานที่บ้านได้เลยค่ะ สูตรนี้ค่ะ ไม่หวงสูตรนะคะ เอาไปทำทานได้เลยค่ะ เริ่มหนาวแล้วนะคะ แก้หนาวกันค่ะเพื่อนๆ จิ้มจุ่มนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ กดติดตามด้วยจ้า กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ จะได้ดูก่อนเพื่อนเลยค่ะเพื่อนๆ น้ำจิ้มก็น่าอร่อยมากเลยนะคะ โอเคค่ะ ได้ที่แล้วค่ะ เราก็จะมาทานกันได้เลยนะคะ น่าจะสุกได้ที่แล้วค่ะเพื่อนๆ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ อย่าลืมนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอกินก่อนเพื่อนๆ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ มาค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ
Alright, alright, alright.